สวัสดีครับ ครับผมช่างจีนโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดป่าธรรมวารีนะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากเลยนะครับ วันนี้ มีโอกาสได้มา ร่วมงานพี่ๆนะครับ ติดตั้งชุด ระบบ off-grid นะครับ ตอนนี้ เราใช้อินเวอร์เตอร์อยู่ 5.5 กิโลวัตต์นะครับ ส่วนแผงก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 20 แผงนะครับที่ใช้อยู่ พื้นที่ก็จะจำกัดนิดนึงนะครับ อันนี้พื้นที่รอบวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมนะครับ ระบบที่ทำขึ้นมาทำกันขึ้นมานะครับ ก็กำลังเก็บของนะครับ อันนี้พี่ๆทีมงานนะครับ ร้านซับนะครับ อยู่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ในตัวเมืองนะครับ ใครที่อยู่ใกล้แถวนั้นก็ เข้าไปปรึกษาได้นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ระบบแอร์นะครับ จานดาวเทียมกล้องวงจรปิดนะครับ ตอนนี้เราจะพาไปดูข้างในนะครับ สวัสดีครับพี่รัต
สวัสดีครับ
ครับผม ว่าจะให้พี่รัตแนะนำสักหน่อยครับระบบพวกนี้นะครับว่าการใช้งานยังไงแล้วก็ เราจัดระบบอะไรอยู่บ้างในตอนนี้ที่ผมมองเห็นอยู่ฝั่งซ้ายมือน่าจะเป็น
ตัวนี้จะเป็น Smart Gen นะครับตัว Smart Gen
ตู้ control Smart Gen นะครับ
ตู้ control Smart Gen ครับผม อันนี้อธิบายนิดนึงนะครับว่าที่นี่นะครับไม่มีสายไฟฟ้านะครับเข้าส่งสายส่งเนาะสายส่งเข้ามาเนี่ยนะครับเวลา
ครับ ครับ
ใช้งานจากแบตเตอรี่ไปนะครับแบตเตอรี่หมดเนี่ย
ครับ
นะครับ มันจะเป็นที่ต้องมีพลังงานสำรองเนาะเราไม่มีไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยก็ เอา generator ก็คือเครื่องปั่นไฟนะครับมาเป็นแผนสำรองที่2นะครับเดี๋ยวเล่าพื้นฐานทั้งหมดก่อนนะครับว่าเป็น หลักการหรือว่าเนื้อหานะครับในเรื่องของการดีไซน์แบบแล้วกันนะครับ
ครับ
ตัวเนี้ยนะครับเราใช้โมดูลนะครับหมายถึงว่าใช้แบตเตอรี่หมดแล้วนะครับหมายถึงว่าหมดในระดับหนึ่งที่เราเซตค่าไว้เนี่ย
ครับ
นะครับเราก็จะนะครับเอาโมดูลเช็คแรงดันนะครับโมดูลเช็คแรงดันนะครับที่อยู่ในตู้นะครับนี่อยู่ในตู้ตัวนี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ
ที่อยู่ในตู้ตัวนี้นะครับ
อันนี้
อัน นี้จะเป็นโมดูลเช็คแรงดันนะครับก็คือโมดูลเช็คแรงดันทั่วๆไปนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เอาไว้เช็คแรงดันนะครับตัวนี้ที่เราตั้งเอาไว้ก็คืออยู่ที่50โวลต์นะครับแรงดันแบตเตอรี่ต่ำมาถึง50โวลต์นะครับจึงสั่งสตาร์ทนะครับ
อ๋อ อันนี้ระบบ 48 แต่ว่าเราสั่งสตาร์ทที่ 50 โวลต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเหลือไว้นะครับเหลือ gap ไว้หรือจะตั้งให้มันต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความจุของแบตเตอรี่หรือว่าสเปคแบตเตอรี่ที่เรามีอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้สเกลแบตเตอรี่ของเราค่อนข้างจะใหญ่นะครับซึ่ง gen ขนาด gen ของเราเนี่ยมันเป็น gen ขนาดเล็ก
ครับ
ถ้าเราเอาตัว gen เนี่ยนะครับไปสั่งนะครับกรณีที่แรงดันแบตเตอรี่ต่ำกว่านี้นะครับผม
ครับ
ก็คือชั่วโมงในเรื่องของการชาร์จหรือว่าในเรื่องของการสตาร์ทเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยาว
ครับ
นะครับผมก็เลยเซตไว้อยู่ที่ประมาณสัก50นะครับเพื่อในกรณีที่
แต่
gen มีปัญหาในกรณีที่น้ำมันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
มีพลังงานเนี่ยบางส่วนนะครับก็ยังเหลืออยู่รอเช้านะครับมาชาร์จเอาแดดนะครับมาชาร์จ
ครับ อันนี้คือสำรองของสำรองอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับก็คือคิดเอาไว้เผื่อไว้นะครับ
โอเคครับ ครับ
ตัวเนี้ยนะก็จะมีในส่วนของแรงดัน ในกรณีที่อินเวอร์เตอร์ฟ้องนะครับผมก็คือไม่ทำงานนะครับผม
ครับ
gen ก็จะสั่งสตาร์ทนะครับ gen ก็จะสั่งสตาร์
ครับ
ทในที่นี้ก็คือสตาร์ทนะครับเอาไฟจาก gen นะครับบายพาสไปหาโหลดเลย
อ๋อ
นั่นก็หมายความว่าโหลดของเรานะครับยังมีการใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับรอเช้านะครับ
ครับ ครับ
ตื่นมานะครับตื่นมา แล้วก็เข้ามาตรวจเช็คว่าทำไม gen ถึงสตาร์ทยาวๆก็คือมีคนเข้ามาดูนั่นแหละครับ
ครับ
อาการฟ้องก็จะมีในส่วนของข้างหน้าเนาะตัวนี้
อ่า
นะครับด้านหน้าเนี่ย
อันนี้สถานะ
ตัวนี้ก็คืออินเวอร์เตอร์ทำงาน
ครับ
อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับอินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ย ตัวนี้ก็คือ gen ทำงานนะครับในกรณีที่ ATS สลับตัวนี้ถึงจะติดนะครับผม
อ๋อ ไฟ
สีส้ม
สีส้มติด
ครับ นั่นก็แสดงว่า gen เนี่ยก็คือ bypass ไปหาโหลดเลย
ครับ
นะครับนั่นก็แสดงว่าอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับ
อืม
มีปัญหาคำว่ามีปัญหาคือ1อาจจะ protect ก็คืออาจจะมีอุปกรณ์ช็อตนะครับขึ้น fault ขึ้นอะไรก็คือไม่จ่ายไฟแต่หน้าจอยังติดอยู่นะ
ครับ
ครับขึ้นโค้ดขึ้น alarm ขึ้น error ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเจอปัญหาอะไรนะครับผม
วิธีสังเกตก็คือ gen start ต่อเนื่องยาวเกิน
ยาวเกินไป
แล้วก็มาดูที่ไฟสีส้มนี้
ว่าบายพาสไหมนะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าบายพาสนะครับในกรณีบายพาสก็โอเคนะครับก็อาจจะมีปัญหาในส่วนของ error นะครับ
ครับ
จะเป็น error code นะครับในกรณี error code เนี่ยต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ off ระบบเนาะถ้าเป็นในช่วงของกลางวันก็คือเอาไฟจากเบรกเกอร์จากแผงนะครับเบรกเกอร์จากแผงก็คือลงก่อน นะครับเอาลงทั้ง2ตัวเลยนะครับผมนะ
ครับ
เอาลงทั้ง2ตัวเลยแล้วก็ off ระบบเสร็จแล้วก็ปิดแบตเตอรี่
ครับ ตอนนี้ที่เราทำอยู่ แบตเตอรี่ทั้งหมดกี่แอมป์ครับพี่รัฐ
800ครับผมเอ้ย400โทษที400 แอมป์400แอมป์48โวลต์
อ่า เป็นแบตลิเธียม NMC
แบตลิเธียม NMC 811ครับผมใช้ 811ครับ
NMC 811
ไม่มี BMS นะครับมีแต่
ครับ
Active Balance
ใส่ Active Balance ไปเลย
ไม่มี BMS นะครับปัญหา BMS กวนใจเยอะแยะนะครับผม
แล้วก็ ข้างในตู้นี้เหมือนจะมี
มี switching นะครับมี switching เอาไว้ชาร์จ
ทำหน้าที่
เอาไว้ชาร์จก็คือเอาไฟจาก generator ของเรานั่นแหละครับมาชาร์จยิงลงแบตเตอรี่เลย นะครับ
อ๋อ
นั่นก็หมายความว่าเราใช้ไฟจากอินเวอร์เตอร์โดยตรงนะครับ โดยการแปลงไฟจาก generator นะครับมาชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ
ครับ
2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์เนี่ยถ้าสมมติว่า load ของเรากินในขณะนั้นก็คือ 1,000 วัตต์
ครับ
อีก 1,000 วัตต์ก็คือจะชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับแรงดันค่อยๆฟูขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงระดับแรงดันที่เราเซตค่าไว้ก็คือ52
ครับ
โวลต์นะครับ52 โวลต์ก็คือระบบก็จะตัดนะครับไม่ให้ gen ทำงาน gen ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ในส่วนตรงนั้น
ครับ
นะครับ
แล้วระบบ gen นะครับอีกทีหนึ่งรบกวนพี่รัฐช่วยสาธิตให้ดูได้หน่อยไหมครับว่า
ครับ
มันเป็นยังไง gen ถึงจะเริ่มสตาร์ททำงาน
โอเค
เมื่อแบตหมดหรือว่าเมื่ออินเวอร์เตอร์มีปัญหา
โอเคสมมติว่าผมจำลองในกรณีอินเวอร์เตอร์มีปัญหานะครับผมเอา main ลงนะผมดึง
ครับจำลองนะครับ
main ลงเลยนะครับ
อันนี้ main ของอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ main ของอินเวอร์เตอร์ครับตัวนี้ครับ main ของอินเวอร์เตอร์ผมจะเอาลงนะ
ครับ
สับลงครับผม นะครับ
ไฟไม่จ่ายนะครับไฟไม่จ่าย
ตอนนี้ auto นะครับ auto นะ
Smart Gen สั่ง
gen start ครับไฟสีเขียว
gen นะครับ gen start ทันทีนะครับ
ไฟสีเขียวดับนะครับไฟสีส้มขึ้น
แล้วก็ ไฟก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับจาก อินเวอร์เตอร์มาเป็น gen นะครับ
ครับผม
หลัง
ตอนนี้หน้าตู้ของเรานะครับหน้าตู้ของเราตอนนี้ก็คือสถานะก็คือติดเป็น gen อย่างเดียว
ครับ
ตัวนี้ไม่ติดนะครับตัวนี้ไม่ติดนะครับก็คือตัว
ครับ
control charge จะไม่ทำงานนะครับนั่นก็หมายความว่า อินเวอร์เตอร์มีปัญหา นะครับอินเวอร์เตอร์มีปัญหา
อ่า
ตอนนี้นะครับเราจะทำการยกขึ้นเหมือนเดิมก็คืออินเวอร์เตอร์กลับมาเป็นปกตินะครับ ATS
อินเวอร์เตอร์กลับมาเมื่อกี้เห็น ATS สลับด้วย
ครับผม
ATS สลับนะครับ ATS สลับปุ๊บ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่นะ
ใช้ เวลาหน่วงนิดนึง
อันนี้เคาน์เตอร์ นี่ดับแล้วครับผมนี่มีเวลาเคาน์เตอร์นับอยู่นะครับตัวนี้ นะฮะ
เขาจะมีเวลา พูดง่ายๆก็หน่วงใช่ไหม
ใช่ครับหน่วงครับ
หน่วงเนาะ
คือตัวเนี้ยนะครับข้อดีของตัว Smart Gen เนี่ยเราสามารถโปรแกรมนะครับโปรแกรมเข้าไปในระบบของตัว
ครับ
Smart Gen ได้เลยว่าจะให้หน่วงเท่าไหร่นะครับ
ครับ
จะให้ตัดเท่าไหร่จะให้ต่อเท่าไหร่นะครับสามารถทำได้นะครับ
ครับ
อันนี้คือข้อดีของระบบนะครับ
Smart Gen
Smart Gen ครับผม อันนี้นะครับเมื่อกี้เราหลอกไปว่าโอเค ตัว อินเวอร์เตอร์ฟ้องนะครับมีปัญหาเดี๋ยวผมเอาแผงลงก่อนนะครับนะเพื่อไม่ให้แรงดันมันเกินนะครับหมายถึงว่าแรงดัน ที่เราจะเซตค่านะครับเช็คแรงดันแบตเตอรี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราปรับนะครับเดี๋ยวผมจะหลอกเครื่องนะ
อันนี้ก็เป็นการปรับเพื่อหลอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับให้ตัว generator ทำงานนะครับก็คือต้องปรับให้สูงกว่าแรงดันปกติ
เมื่อกี้ปรับไว้ที่50แต่ว่าแบตเราเต็มนะครับ ก็เลย
57 โวลต์นะครับตัวนี้คือต้องหลอกเครื่องนะครับผม
เราหลอกขึ้นมาอยู่ที่
ต้องมากกว่า58ครับผม
ครับ
ลองดูนะปุ๊บเสียง magnetic ทำงาน นะครับ
ตัวนี้นะครับ
เสียง magnetic ทำงานแล้วนะครับ
เจนนะครับสั่งสตาร์ทนะครับ
อันนี้เวลาเจนทำงานนะครับสถานะก็คือ LED ติดทั้งหมด3หลอด ครับตอนนี้ก็คือ LED ติดทั้งหมด3หลอดนะครับ
อันนี้คือในกรณีที่อินเวอร์เตอร์ไม่
ไม่พร้อมไม่อะไรเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่ต่ำ
พร้อมไม่อะไร โอเค
อันนี้แบตเตอรี่ต่ำนะครับ
ครับ
แบตเตอรี่ต่ำ
อันนี้แบตเตอรี่ต่ำพอชาร์จขึ้นมาแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา
แรงดันจะค่อยฟูขึ้นมาเรื่อยๆ
แรง ดันขึ้นมาเท่า ที่เราตั้งไว้นะครับ
ฟูขึ้นมาเรื่อยๆฟูขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ มาดูกันว่าเจนจะดับไหมครับ
เห็นไหมครับหนึ่ง
ไฟดับไปแล้วหนึ่งดวงนะครับ แล้วก็รอเวลาหน่วงของเจนนะครับ
เห็นไหมครับมีเคาน์เตอร์นับอยู่ของเจนนะครับผมมันจะมีเคาน์เตอร์นับอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวดึงโช้คนะครับผมอันนี้ก็คือจังหวะดึงโช้คก็คือจังหวะปิดเครื่องนะครับ
ครับ สั่งเปิดเองปิดเองอัตโนมัตินะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับ
ครับผม
เราจำเป็นที่จะต้องใช้เจนเป็นสำรองนะครับ
ตัวนี้ของเราก็คือมีตัวเช็คแรงดันแบตเตอรี่ก็คือเป็นโวลต์กับ capacity นะครับก็คือเป็นตัวขีดเนาะนะครับ ติดหน้าตู้ของเบเกอร์นะครับเอาไว้ดูว่าเนี่ย
ครับ
คือตอนนี้เราไม่ต้องมากดตรงนี้แล้วครับว่า แรงดันเท่าไหร่
ว่าแรงดันเท่าไหร่
ใช่ครับ
มีเท่าไหร่
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเราไปดูจากตรงนี้ได้เลยอันนี้จะง่ายนะครับ
ครับ แล้ว
เราปิดหน้าจอไว้นะครับเพื่อหนึ่งรักษาจอนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไฟแช่ที่จอบ่อยๆก็คือ จออาจจะไหม้หรือว่าเสื่อมได้นะครับก็เลยต้องออฟระบบไว้นะครับจริงๆตัวนี้นะครับก็คือเป็นในส่วนของการจิ้งจกนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าฝุ่นตรงนี้เยอะนะครับ เราก็คือต้องควรหมั่นดูแลบำรุงรักษาในเรื่องของฝุ่นนะครับ อย่างเงี้ยเรามีตกเรามีแปรงทาสีก็ได้ครับผมเอามาปัดนะฮะอันนี้เมื่อกี้ก็ทำความสะอาดเนาะนะครับทำความสะอาดก็คือเป่าฝุ่นเป่าอะไรออกไปเพราะว่าเพิ่งติดตั้งเสร็จนะครับ
ครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมบางคนอาจจะ แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมพื้นที่โล่งๆตรงนี้ เผื่อไว้ทำอะไรครับพี่รัฐ
คือตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
ที่คุยกับทางพระอาจารย์นะครับผม ตัวนี้ก็คือจะขยายสเกลเครื่องนะครับตัวนี้5 กิโลวัตต์แต่ว่าจะไม่เปลี่ยนจะ
ขยาย
เปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนรุ่นก็คือจะไม่ใช้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับจะใช้อินเวอร์เตอร์ที่มันขนาดเครื่องได้นะครับ
สามารถขนานได้หมายถึงว่าเครื่องหนึ่ง5กิโลวัตต์เครื่องหนึ่ง 5
ใช่ เครื่องหนึ่ง5 กิโลวัตต์กับเครื่องหนึ่ง5กิโลวัตต์นะครับลงทั้งหมดก็คือ15กิโลวัตต์
อ่า ใช้ทั้งหมด3เครื่อง
3เครื่องครับผมแต่อาจจะใช้เป็น2เครื่องก่อนนะครับสเกลก็คือขยายตามจำนวนผู้ใช้นะครับตามโหลดที่ใช้งานนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
นั่นแหละ จำนวนแผงที่อยู่ ด้านหน้าเนาะด้านหน้าที่อยู่ติดขอบสระเนี่ยก็คือทั้งหมด 24 แผง
ครับ
นะครับ 24 แผงเนี่ยทำการอนุกรม 6 แผงนะครับขนานมาทั้งหมด 4 string หรือว่า4ชุดนะครับแต่ว่า ขนาน 2 ชุดเนี่ยก็คือเป็น 1 string ของเบเกอร์1ชุดที่นี่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมด 2 string ฝั่งนี้ก็คือเบิ้ลมาเป็นสายเบอร์ 6 มานะครับอันนี้ก็จะเป็นอีก
ครับ
2 string นะครับผมนะครับแรงดันโวลต์นะครับอยู่ที่ประมาณ200กว่าโวลต์นะครับ เห็นไหมตอนนี้
อันนี้แบตเต็มใช่ไหมครับถึงมาที่ 1 แอมป์
แรงดันแบตเตอรี่เต็ม 230 กว่าโวลต์ครับผมตอนนี้นะครับ
ที่มาแรงดันจากแผง
ใช่ใช่ที่มาจากแผงตอนนี้ก็คือตอนนี้คือแรงดัน 57 โวลต์อันนี้จะเป็น floating charge ครับผมก็คือชาร์จอยู่ที่ประมาณ 57.3.4 นี่แหละครับ
ครับ
นะครับตอนนี้โหลดก็อยู่200กว่าวัตต์เมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับอยู่โหลดอยู่ที่ประมาณ 1,600 วัตต์นะครับ
ตอนนี้สถานะก็คือผมบอกเลยว่า บายพาสจากแผงโดยตรงเลยเข้าโหลดเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้แบตของเราเต็มอยู่ใช่ไหมครับพี่รัฐ
ครับผมใช่ครับ ไม่ทำงานอะไรเลย
อ่า
นะ
รอ
ครับอันนี้ไฟจากแผงเนี่ยกินอยู่ที่ไอ้จ่ายออกมาจากแผงก็ประมาณ
รอเมื่อ
1.4 แอมป์นะครับ 1.4 แอมป์ อันนี้เรากดดูจากมอนิเตอร์ของเครื่องนะ
1.4 คูณ
เพราะว่าโหลดก็ประมาณ 4% น้อยมากนะ <laughs> นะครับไม่มีลงแบตเลยครับอย่าตกใจว่าเอ๊ะทำไมไม่มีไฟลงแบตนะครับแบตเต็มแล้วนะ แบตเต็มแล้ว อันนี้ก็คือหลายๆคนอาจจะถามว่านะครับหรือหลายๆคนมีคำถามว่าต้องการใช้นะครับแผงนะครับแผงอินเวอร์เตอร์แล้วก็แบตเตอรี่เนาะต้องการให้มันบายพาสไปใช้งานนะครับความหมายที่จะบอกว่าที่มันบายพาสไปใช้งานเนี่ยก็คือ1แบตเตอรี่ต้องเต็มก่อน นะครับไฟจากแผงเนี่ยถ้าสมมติเราเปิดโหลดตอนนี้นะครับ มันถึงจะเอาไฟจากแผงเนี่ยบายพาสไปหาโหลด
ครับ
นะครับนั่นก็หมายความว่ามองแบตเตอรี่ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วค่อยมองโหลดนะนั่นก็หมายความว่าใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยในกรณีถ้าสมมติว่าแผงมา 1,000 วัตต์ ใช้ไป500 วัตต์
ครับ
ลงแบตเตอรี่500 วัตต์ ถ้าใช้ไป 1,500 วัตต์นั่นก็แสดงว่าแผงมา 1,000 วัตต์นั่นก็คือดึงจากแบตเตอรี่ไปอีก500 วัตต์
แล้วถ้าสมมุติครับสมมุติพี่รัฐสมมุติว่าณตอนนี้แบตเต็มอยู่
ครับ ครับ
มันไม่สามารถที่จะลงแบตได้แล้ว
ครับ
แผงเรามา1,000วัตต์แต่ว่าเราโหลดแค่เราใช้โหลดแค่500วัตต์มันจะจ่ายมากี่วัตต์ครับ
ครับ 500 วัตต์นั่นแหละครับ
ก็จ่ายมาแค่500 ใช่ไหมครับเป็นเหมือนระบบ
ใช่ครับ
on grid ใช่ไหมครับ
คล้ายๆคคล้ายๆเพียงแต่บอกว่าคือมันไม่ได้โถมลงมา
คล้าย อ่า ครับ
มันไม่ได้เทลงมาจากขวดน้ำก็คือมันมีลักษณะเหมือนวาล์วหรี่อยู่
ครับครับ
วาล์วหรี่อยู่ก็คือจากตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็คือโปรแกรมที่เราควบคุมมันนั่นแหละ
ครับ
ครับ หนึ่งแรงดันไม่เกินนะครับแรงดันไม่เกินคือเวลามันเช็คเจอก็คือหนึ่งอ้างอิงจากแบตเตอรี่
ครับ
แรงดันไม่เกินแรงดันแบตเตอรี่ไม่ตก
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแรงดันแบตเตอรี่ตกหน่อยนึงปุ๊บมันก็จะเติมในส่วนตรงที่ตกลงไปนี่แหละครับผม
ครับ
ก็คือไปจ่ายโหลดนั่นแหละ
ครับ
ครับ
ให้ก็อาจจะหลายๆคนอาจจะได้ความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ว่าหลักการทำงานของอินเวอร์เตอร์ไฮบริดเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ
ครับ
บางคนไปมอง ว่าเอ้ยไม่ใช้แบตก็ได้ใช่ไหมครับพี่รัฐ
คือไม่ใช้แบตก็ได้แต่คราวนี้อย่างที่บอกนะว่าโหลดบ้านเรา
อืม
peak เต็มที่เท่าไหร่คิดเอา peak เต็มที่นะเราอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวเลือกใช้ก็ได้คือคุณไม่สามารถที่จะเลือกพระอาทิตย์ได้ว่าตอนนี้ต้องการเข้มๆขอเข้มๆหน่อยต้องการแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อยคือมันสวิงขึ้นสวิงลงนะครับอันนี้คือธรรมชาตินะ
ครับ อ่า ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่าโหลดเราเนี่ย peak อยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับหาต้นกำลังมาเราของเราก็คือมารออยู่ที่ประมาณสัก 5,000 วัตต์
ครับ
คือคุณใช้พลังงานจากแผงเนี่ยโดยที่คุณไม่มีแบตเตอรี่ได้เลย นะครับ เพราะยังไงซะมันก็เหลือมันก็พออยู่ถูกไหมฮะ
นี่คือหลักการทำงาน
ถึงแม้แดดมันจะ slope ลงนะครับ 80% มันก็ยังดึงพลังงานจากแผงมาได้อยู่ นะครับ
ครับ
อย่างนี้นะครับ
โอเคครับผมตอนนี้เรากำลังจะไปดูอีก ที่หนึ่งคือ off-grid 3K
ใช่ครับ แบตเตอรี่เจลครับเป็นแบตเตอรี่เจลเก่า
เป็นแบตเจลเก่าที่วัดนี้ใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับแต่ว่า
เราได้มาทำการเปลี่ยนแปลงเอาแบตลิเธียม
มันรั่วครับ ถ้าเก็บพลังงานไม่ได้แล้วตัวนี้ใช้แผง6แผง
ตัวนี้นะครับใช้แผงทั้งหมด6แผงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ระบบ 48 โวลต์เหมือนกัน
แบตกี่แอมป์ครับพี่รัฐ
นะ
48 โวลต์กี่แอมป์ครับ
หมายถึง
อยู่ในกุฏินะ
อ๋อเป็น
เป็นระบบ 48 โวลต์ 200 แอมป์
เราไม่ถ่ายแบตเตอรี่นะ
ครับ
ไม่ถ่ายแบตเตอรี่
อันนี้แผงที่กุฏินี้ใช้ทั้งหมด6แผงนะครับ
เอาเชิดขึ้นข้างบนนิดนึงไม่ต้องถ่ายแบตเตอรี่นะครับ โอเค
เราอยู่กับ นี่เรามา ช่างชิดนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
รอเหมือนเดิมคิดถึงบ้านแล้วหนาวมา3 วัน
โอ้โห หนาวปีนี้ครับผมมา
นะ <laughs> โอเคครับ
ขึ้นข้างบน
ขึ้นข้างบนเลย ข้างบนจะสวยกว่า
ครับตัวนี้ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับเพียงแต่ว่า เรามีตัวโมดูลเช็คแรงดันมาสั่งให้ ATS สลับการทำงาน
ครับ
ในกรณีที่แบตเตอรี่ต่ำนะ
ตอนนี้ อ๋อ
ในกรณีที่แบตเตอรี่ต่ำถึงค่าที่เราเซตไว้
อ่า ครับ
เท่าไหร่ครับ 47 โวลต์นะครับแรงดันแบตเตอรี่ต่ำเหลือ
ครับ
47 โวลต์เนี่ย ATS ก็จะสลับไปใช้แหล่งจ่ายเมื่อกี้
แรงใจจากโรงไฟฟ้าสำรอง
ใช่ใช่
เฮ้ยโรงไฟฟ้าหลัก
ใช่ใช่เมื่อกี้นะครับแรงดันชาร์จตอนกรณีที่ชาร์จช่วงกลางวันเนี่ยชาร์จมาถึง
<laughs> ครับ
52 โวลต์นะครับ ATS ก็จะสลับกลับมาเหมือนเดิม
ครับ อ่า
นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบรกเกอร์จากแผงเบรกเกอร์จาก control charge ลงแบตเตอรี่แล้วก็เบรกเกอร์จากแบตเตอรี่ไปหาอินเวอร์เตอร์นะครับก็จะมีอยู่ในเซตทีเดียวเลย
ครับ ครับ
เพื่อไม่ให้มันไปหลายจุดก็คือเอาไว้ในตู้ตู้เดียว
ครับ
นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของงาน service นะครับก็จะเป็นพวก ไฟเลี้ยงโมดูลนะครับผมก็จะเป็น 1 2 แล้วก็จะเป็นในส่วนของ
เอาปลั๊กเพิ่มให้ครูบาครับผม
ไฟ AC
อืม
นะครับไฟ AC ที่เข้ามา
ต่อปลั๊ก
1 2 3ก็
ครับ
เสียบอะครับผม
จะมีตัว smart ตัว protection นะครับแรงดันกระแสครับคือตัวจำกัดตัวนี้เอาไว้
ครับ
protect เนาะ ครับผม protect ระบบเรานั่นแหละ
นี่ลงมาก็จะเป็น
ส่วนของการไว
ในส่วนของ
ครับ
อินเวอร์เตอร์
ครับ
แบตอยู่ข้างล่างนะครับแบตเป็นแบตเจลนะครับ
แบตยุงล่าง
ไม่ใช่ใช้ตรงไหน
ตัวเนี้ยแบตเตอรี่เราสายแบตเตอรี่เราครับเบอร์ใหญ่ครับเบอร์ 25 ครับ
ม้วนนั่นน่ะ ใช่ของพี่อีกม้วนหนึ่ง
อืม
ทองแดงใหญ่เส้นใหญ่นะครับเปลือกบาง
ครับ
นะครับเส้นแบตเตอรี่เส้นหนา
ครับ
ครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าเดินได้ดีในกรณีที่โหลดต้องการพลิก ฉับพลันนะครับก็ตอบสนองได้ดีในส่วนตรงนี้
ครับ
นะฮะ
คือระบบ 3K ที่กุฏินี้นะครับ
ครับตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราจะลงให้มันเต็มระบบในส่วนของแผงเนี่ยก็คือเพิ่มได้อีก3แผง
เพิ่มได้อีก3แผงนะครับ
ครับตัวนี้ MPPT 60 แอมป์นี่ก็คือเต็มที่อยู่ที่9แผง
ครับ
ครับ9แผงก็เต็มแล้วแหละ power เขาครับผม
อืม
นะตัวนี้อนุกรม3ขนานมา2ชุด
ครับ
นะครับอนุกรม3มาขนานมา2ชุด นะ ตัวนี้ก็แบตเตอรี่ก็เริ่มเต็มเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ก็เริ่มเต็มเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ายังเต็มได้ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่า โหลดต่อเนื่องอยู่ก็คือในส่วนของตู้เย็น
ตู้เย็น
ครับแล้วก็จะมีกระติกน้ำร้อนที่เปิดใช้งานได้บ้าง
อ่า กระติกน้ำร้อนมีตู้เย็นแล้วก็
นะครับ
อุปกรณ์อีกนิดหน่อยนะครับในกุฏิ
ครับผมครับ ก็จะมีจำนวนแค่6แผงเองเนาะ
ครับ
ครับนั่นเลยก็จะมีใช้บ้างเนาะชาร์จบ้างนะครับ
ครับ
ก็ตามสภาพนะ
อืม
แต่ว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่าตอนนี้เรามีโรงไฟฟ้าใหญ่แล้ว
อ่า
นะครับ แบตเตอรี่ต่ำถึงปุ๊บนะครับระดับที่เราเซตไว้ประมาณสัก47โวลต์เนี่ยก็
มี
ATS ก็จะสลับไปใช้ของการไฟฟ้าใหญ่ละ
ครับ
ครับผม
มีสำรองของสำรอง
ใช่ครับผม
สำรองที่หนึ่งคือแบตเตอรี่อยู่โรงไฟฟ้าใหญ่
ครับ
สำรองที่สองคือ generator
ใช่ครับ
อ่า
นั่นแหละ
โอ้ใช้ยังไงก็เหลือเฟือนะครับ
ทั้งคืนไหมครับ
มีไฟใช้ทั้งคืน
นะครับ
ระบบนี้ตลอดทั้งคืนไหมครับ
ตัวนี้ขึ้นอยู่กับแบตครับผมขึ้นอยู่กับแบตครับขึ้นอยู่กับแผง
แล้วก็
คือในระบบตรงนี้ก็คือเรามีการใช้กระติกน้ำร้อนเนาะในช่วงของกลางวันด้วยก็คือ1อาจจะชาร์จไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับอาจจะไม่ full charge นะครับก็คืออาจจะไม่ถึง57โวลต์นะครับอาจจะประมาณสัก55โวลต์อะไรเงี้ยครับ ก็มีการเขาเรียกว่า power ก็คือน่าจะหมดไปก็คือบ่ายไปแล้วคอยไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ครับผมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะครับผม ในส่วนตรงนี้เพราะว่าบางวัน
ถ้าแบตตัวนี้สำรองจ่ายไม่ได้ตัว ATS ก็จะตัดระบบไป
ไปใช้กับ
ตัว 5K ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผม
ก็คือใช้แบตชุดโน้น
ใช่ครับก็คือใช้ไฟจากชุดนู้นไม่ใช่ใช้ไฟใช้แบตนะครับใช้ไฟจากชุดนู้นแทนก็คือสลับกันเป็นไฟ220เลย
ใช้ไฟจากชุดโน้น ครับ คือ ตัดจากตัว 3K
ใช่ครับผม ก็รอเช้าชาร์จทีเดียวมาแรงดันถึง52โวลต์ก็จะกลับมาเหมือนเดิม นะครับ ATS ก็จะกลับมาเหมือนเดิมก็คือข้างหน้าตู้นี่ก็จะกลับมาจากสมมติว่าย้ายไป
อืม
5K เนี่ยก็คือจะเป็นสีแดง
ไฟสีแดงติด
กรณีที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือจะอยู่ใน 3K ของเราที่ใช้งานอยู่ครับ ดูสถานะหน้าตู้ก็ได้ครับ
อันนี้นะครับสำหรับท่านที่ชมอยู่และท่านใดที่มีปัญหาหรือว่าอยาก ปรึกษาเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับทักมาหาพี่รัฐได้นะครับที่ช่างรัฐอยู่โคราชเนาะ
ครับผม
พี่รัฐครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับเผื่อ
ฝากเบอร์โทรเลย
อ่า
เดี๋ยวข้างนอกก็ได้ เช้าอากาศ
พี่รัฐฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
เบอร์โทรศัพท์ครับ081ครับ709 2647ครับผม
ครับผม 081
ครับ 709
709 2647 นะครับ
2647นะครับบันทึกเบอร์เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไลน์เด้งนะครับผมนะ
ครับมีปัญหาปรึกษาเรื่องโซลาร์เซลล์
ครับผม
ทักหาพี่รัฐได้ครับผม
ได้ครับ หรือจะติดตามทาง เฟซบุ๊กนะครับก็เป็นช่างรัฐเลนตะขบนะครับ
อ่า
เป็นชื่อภาษาไทยนะชื่อช่างรัฐแล้วก็เว้นมาแล้วก็เลนตะขบนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่รัฐ
โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ